ครับก็ขอกล่าวสวัสดี พี่น้องชาวสามมิตรที่รักทุกท่านครับ เนื่องจาก ในก่อนที่จะถึงช่วง เทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยเรา นะก็อยากจะขอฝาก นะฮะ สารจากผู้บริหารทุกท่าน นะให้กับ พี่น้องชาวสามมิตร ที่กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือ ท่านที่ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับก็อยากจะสื่อสารกันเนื่องจากว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงสถานการณ์นะฮะ การแพร่ระบาดโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ดำเนินซึ่งก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้นอยู่นะฮะก็อยากจะขอฝาก ทุกท่านในการดูแลสุขภาพในการป้องกันตัวเองนะฮะนอกจากจะป้องกันตัวเองในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางแล้วในการขับขี่ที่ปลอดภัยแล้วนะไม่ดื่มสุราแล้วแล้วก็ ขับรถอย่าง มีวินัยในกฎจราจรแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังเพิ่มขึ้นมาอีก สำหรับในเหตุการณ์ปีนี้ก็คือในเรื่องของการป้องกัน การแพร่ระบาดโรคติดต่อ ในการเดินทางไป ต่างจังหวัดนั้นเราก็อาจจะผ่านจุดที่มันเป็นจุดเสี่ยงหลายๆจุด โดยเฉพาะคนที่ใช้รถนะฮะการเดินทางก็อาจจะมีการแวะในจุดสาธารณะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันซึ่งจุดสาธารณะตรงนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะฮะในส่วนของ ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆซึ่งมันเป็นศูนย์รวมที่จะมีการใช้ร่วมกันอันนี้คือจุดที่เราต้องระวังนะฮะสำคัญที่สุดก็คือว่าการสวมหน้ากากนะฮะก็คือเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดในเบื้องต้น ลำดับต่อมาก็คือการ ทำความสะอาดหรือการล้างมือนะฮะหรือแม้แต่จุดเสี่ยงที่อาจจะเป็นห้องแอร์หรือร้านอาหารที่ติดแอร์อันนี้ก็มันเนื่องจากว่าไม่มีการระบาย อากาศอันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะฮะอีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า เมื่อท่านเดินทางไปจุดเสี่ยงนะฮะเราก็มีการออกแบบสำรวจนะฮะให้ทุกท่านได้สำรวจว่าจุดไหนจังหวัดไหนที่มีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงหรือเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังถ้าไปแล้วอาจจะมีการกักกันตัวนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะถ้าท่านรู้ว่ามีการกักกันตัวแต่ท่านยังไปนะอันนี้ก็ถือว่าประกาศของบริษัทตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วนะฮะนะท่านเขาทราบดีว่าจะมีข้อปฏิบัติยังไงอันนี้ก็ฝากพวกเราทุกท่านให้ยึดถือในใน ระเบียบปฏิบัตินะฮะประการต่อมาหลังจากที่ท่านไปถึงบ้านหรือไป จุดเป้าหมายแล้วอาจจะเป็นบ้านตัวเองหรือบ้านพ่อแม่หรือเป็นบ้านญาติแน่นอนฮะแต่ละคนที่มาจากต่างถิ่นที่เป็นญาติของท่านนะฮะอันนี้เราก็เป็นการเฝ้าระวังอย่างหนึ่งเพราะว่า ไม่มีไม่ไม่ใช่มีเรานะฮะอาจจะมีนัดพี่นัดน้องนัดญาติอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาอาจจะมาจุดที่มันเป็นจุดเสี่ยงอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังในการอยู่ร่วมกันนะฮะในการรับประทานอาหารร่วมกันอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะ ไม่ได้มองนะฮะแต่จริงๆแล้วในส่วนผมก็อยากจะขอเน้นนะฮะว่าการติดต่อเนี่ยมันติดต่อได้นะฮะซึ่งเราไม่ทราบว่าคนที่แพร่เชื้อนั้นใคร มีมีเชื้อนะฮะอันนี้ก็ต้องฝาก เนื่องจากมีประเพณี การ รดน้ำดำหัวนะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราไปขอพรกับพ่อกับแม่หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะฮะการเดินทางก็ขอให้พวกเรามีความปลอดภัยนะฮะขอให้พวกเรา พ้นจาก ในการที่จะไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะขอให้ปลอดภัยจาก สิ่งที่มันจะทำให้เรา ไม่สบายในสุขภาพได้อันนี้ก็ฝากพวกเรานะแต่สำคัญที่สุดนะฮะพวกเราจะปลอดภัยก็คือมันมาจากตัวเราเองนะฮะมันมาจากตัวเราเองนะครับอันนี้ต้องย้ำนะฮะสามมิตรเราก็ เราดำเนินการมาเกือบ ปีกว่าแล้วในเรื่องของการป้องกันโควิด ซึ่งเราก็ไม่เคยไม่ไม่ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณทุกท่านแล้วเราก็ต้อง ป้องกันอย่างเข้มงวดต่อไปนะขอให้ทุกท่านอย่ากาดอย่าให้ตกนะฮะครับในปีใหม่นี้ก็อำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับนึกสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามสมปรารถนานะฮะขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีครับขอบคุณมากครับครับ